ก็สมุดเล่มนี้นะคะก็จะมากับคู่มือในกล่องที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ แล้วก็ในสมุดเนี่ยค่ะก็จะมีคำศัพท์หลักที่เราเรียกว่า core vocabulary นะคะคำศัพท์หลักเนี่ยค่ะก็คือคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือคำเช่นไปมา วิ่งเดิน หรือว่าอะไรทำไม โดยเฉพาะไอ้คำศัพท์หลักพวกนี้ค่ะ โดยตัวของมันเองแล้วเนี่ยค่ะอาจจะไม่ทราบความหมาย อย่างเช่นไป เราก็ไม่ทราบว่าไปไหน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคำศัพท์เสริมขึ้นมานะคะ ก็คือคำนาม นะคะที่เราจะมีหมวดหมู่ให้ในสมุดเล่มนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเรียงหมวดหมู่เอาไว้นี่หน้าแรกนี่นะคะก็จะเป็นคำศัพท์หลัก หน้าที่2ก็จะเป็นหมวดสนทนาทั่วไป เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะใช้สนทนากันได้คำที่เราใช้สนทนา ทั่วๆไปก็จะมีคำเช่น เสร็จหรือยัง นะคะ หรือว่า กลับบ้านไหมเพื่อที่จะให้เขาสามารถมี ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆได้นะคะ หมวดหมู่ต่อไปก็หมวดสนทนาสั้นๆ เราจะเห็นว่าเล่มนี้นะคะ สมุด AAC ของเราเนี่ยเราจะเน้นการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆคำกริยา ที่เราใช้ค่ะ เช่น นอน นั่ง ดู หมวดบุคคล นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้ามาถึงหมวดหมู่คำนามแล้วนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเด็กเขาจำรูปภาพอย่างนี้ยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะถ่ายรูป ตัวเองแล้วเอามาแปะก็ได้นะคะ ครอบคลุมคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเกือบจะครบนะคะ หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้เพิ่มคำศัพท์อะไร หรือว่ามีคำที่เราใช้เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปในหมวดหมู่ต่างๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าอยากจะแนะนำก็สามารถติดต่อโครงการบ้านส่งเสริมทักษะชีวิตเด็กออทิสติกและเด็กพิเศษนะคะ ได้ในช่องทางมูลนิธิออทิสติกไทยได้ตามเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าสแกน QR code นี้นะคะ เพื่อ add ไลน์มาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ
ชุดการเรียนรู้สำหรับบ้านส่งเสริมทักษะชีวิตเด็กออทิสติกที่มูลนิธิออทิสติกไทยร่วมกับกระทรวงพม.นะครับแล้วก็สสส.จัดทำขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 5 ชุดทักษะนะครับชุดแรกเนี่ยเราเรียกว่าทักษะการสื่อสารด้วยการใช้ AAC นะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสมุดภาพนะฮะแล้วก็เอาไว้สื่อสารนะครับก็จะทำให้กับเด็กที่ต้องการการสื่อสารทางเลือกนะครับชุดที่ 2 ก็เป็นงานเกี่ยวกับด้านศิลปะหรือการปรับพฤติกรรมนะครับเพราะว่าเราคิดว่างานศิลปะหรือกับปรับพฤติกรรมเนี่ยมีความจำเป็นมากในชุดนี้พิเศษมากนะครับเพราะว่าสมุดระบายสี Art Story เนี่ยนะครับ by Autistic Thai เนี่ยออกแบบโดยน้องออทิสติกทั้งหมดนะครับคือรุ่นพี่ที่เป็นศิลปินออทิสติกเนี่ยมาออกแบบแล้วก็ทำภาพระบายสีให้น้องๆแล้วก็มีทั้งคำถามมีทั้งความคิดสร้างสรรค์ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปต่อยอดจินตนาการน้องๆได้นะครับชุดที่ 3 ก็จะเป็น ชุดส่งเสริมทักษะการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้กำลังทำอยู่ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะการฝึกตาราง9ช่องนะครับซึ่งตาราง9ช่องเนี่ยมีความสำคัญกับเด็กออทิสติกมากจะช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถมีประสานสัมพันธ์แล้วก็ควบคุมตัวเองได้นะครับชุดที่ 4 ใช่ไหมครับชุดที่ 4 ก็จะเป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเกษตรปลูกกินเองในบ้านได้แล้วก็สอดคล้องกับแนวคิดที่ชุด AAC ก็คือเราใช้เพลงที่เกี่ยวข้องกับผักเนี่ยมาสอนน้องเพราะว่าต้องการให้น้องเนี่ยบริโภคอาหารที่มีคุณประโยชน์ซึ่งก็จะแจกให้ทั่วประเทศเลยนะครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่ได้ให้แล้วจบนะฮะ ทุกอย่างนี่มีกระบวนการเรียนรู้หมดนะครับเราจะมีชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกทั่วประเทศนะครับเราเปิดเป็นศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตออทิสติกแล้วเราใช้เทคโนโลยีนะครับก็คือ ห้องของ True V World นะครับซึ่งมี V Room นะครับซึ่งสามารถประชุมทางไกลได้แล้วก็มีห้อง V Learn ซึ่งข้อมูลที่เราผลิตเนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆก็จะไปอยู่ในห้องนี้คล้ายๆเป็น library นะครับแล้วก็สามารถทำแชทบอทพูดคุยกับคุณครูหรือว่านักวิชาการที่มาช่วยเหลืองานเราหลายๆท่านได้เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ถือว่าเป็น New Normal นะครับที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ทางไกลที่เน้นเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษก็ต้องขอบคุณสสส.นะครับขอบคุณกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กลุ่ม True นะครับแล้วก็ CP ที่สนับสนุนโครงการที่ทำงานร่วมกับมูลนิธิออทิสติกไทยแล้วที่สำคัญก็คือคณะวิทยากรทุกท่านครับ